สำหรับโครงการฝนหลวงนะครับเป็นโครงการ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงริเริ่มและทรงคิดขึ้น เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะจัดหาน้ำให้กับพระสงฆ์นิกรนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางเกษตรกรนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าท่านทรงเป็น นักคิดค้นนะครับและก็ริเริ่มในทางด้านไม่ว่าจะเป็นหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับทางด้าน เทคโนโลยี
ในเวลานั้นได้แงนมองท้องฟ้าเห็นมีเมฆมากแต่ถูกลมพัดพาผ่านไปไม่ตกเป็นฝน ทำอย่างไรจึงจะบังคับให้เมฆรวมตัวตกเป็นฝนในพื้นที่แห้งแล้งที่ต้องการ จากพระราชดำริดังกล่าวจึงเป็นจุดกำเนิดโครงการพระราชดำริฝนหลวงซึ่งประสบความสำเร็จตามพระราชประสงค์ในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของประชาชนในระยะต่อมาจนถึงปัจจุบัน
บ้านเราเองเนี่ยก็จะมีช่วงที่เวลาฝนตกนะครับแล้วก็มีช่วงที่เวลามันฝนแล้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีฝนไม่ตกตามฤดูกาลก็ทำให้ทางด้านไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่าทางเกษตรกรเดือดร้อน พระองค์ท่านก็เลยคิดค้นว่าทำยังไงถึงจะทำเป็นฝนเทียมได้ ซึ่งงานนี้เนี่ยพระองค์ท่านริเริ่มมาตั้งแต่ปี 2512 ได้มีการริเริ่มที่จะใช้พวกบรรดาสารเคมีต่างๆที่จะเข้าไปช่วยให้เกิดฝนตกและได้จัดตั้งเป็นสำนักงานฝนหลวงขึ้น
ตำราฝนหลวงพระราชทานได้ประมวลขั้นตอนกรรมวิธีการทำฝนหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพัฒนาจากเดิม3ขั้นตอนเป็น6ขั้นตอนอันประกอบด้วย ขั้นตอนที่1การก่อเมฆ ขั้นตอนที่2การเลี้ยงให้อ้วนคือการเร่งความเจริญเติบโตของเมฆขั้นตอนที่3การโจมตีเมฆอุ่นแบบแซนด์วิชเพื่อเร่งให้เมฆรวมตัวและตกเป็นฝน ขั้นตอนที่4การเสริมการโจมตีเพื่อให้ฝนตกเร็วขึ้นและถึงพื้นดินในปริมาณสูงขึ้น ขั้นตอนที่5การโจมตีเมฆเย็นทำให้เกิดการเจริญเติบโตของผลึกน้ำแข็งและเร่งให้เมฆตกเป็นฝนในปริมาณสูงขึ้น ขั้นตอนที่6การโจมตีเมฆเย็นแบบซูเปอร์แซนด์วิชซึ่งทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นกว่าการโจมตีแบบอื่น
การทำฝนหลวงอันนี้ก็คงชัดเจนนะครับว่า น้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตเพราะน้ำเป็นจุดเริ่มต้น ของการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับดังนั้นการทำฝนหลวงอันนี้เนี่ยนะครับจุดใหญ่อันหนึ่งก็คือเรื่องของเมื่อมีฝนตกลงมานะครับเกษตรกรก็จะได้รับประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการที่จะไปสำหรับการทำการเพาะปลูก นะครับหรือส่วนที่2ก็คือเรื่องของการที่จะไปทำน้ำประปาสำหรับชุมชนอุปโภคบริโภค นะฮะส่วนที่3ก็คือเรื่องของการที่จะไปผลักดันน้ำเค็ม นะครับหรือว่าน้ำเสียที่เกิดในลำน้ำ นะครับอันนี้เป็นนับเป็นคุณประโยชน์อย่างมหาศาลในเรื่องของการที่จะเอาน้ำต่างๆหรือเอาน้ำที่ได้จาก ฝนหลวงนี่ไปหล่อเลี้ยงชีวิตที่อยู่ท้ายน้ำ เหมือนกับ พระองค์ท่านทรงประทานฝนนะครับซึ่ง เป็นความเย็นฉ่ำให้กับพระสงฆ์นิกรครับ
นับตั้งแต่โครงการฝนหลวงได้ก่อกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงทุ่มเทพระวรกายในการติดตามความคืบหน้าในการปฏิบัติการ และทรงมุ่งมั่นในการคิดค้นวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีจนทำให้โครงการประสบผลสำเร็จสามารถแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรได้ทั่วถึงทุกถิ่นที่
ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมานะครับพระองค์ท่านได้มีการประดิษฐ์คิดค้น ในสิ่งในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่เป็นเทคโนโลยีและนวัตกรรมและจึงเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านพยายามค้นคว้าสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถึงได้ขนานนามพระองค์ท่านว่าท่านเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย